โอ้ว่าแต่ว่านายนี่มาใหม่ใช่ไหมใช่แล้วผมเพิ่งซื้อบ้านข่าวมันกระจายไปถึงไหนเนี่ยเออทุกคนรู้จักเราหมดเลยนะครับ
Ah, I see. You bought that famous house.
อย่างนี้นี่เองนายซื้อไอ้บ้านชื่อดังนั้นนี่
Scared if you hear or see things.
อย่า กลัวแล้วกันล่ะถ้าเกิดได้เห็นหรือได้ยินอะไรแปลกๆลุง
Here's your package.
ใครก็ชวนคุยกันแบบนี้ สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้เราอยู่กันในเกมผีที่มีชื่อว่า Intruder ถ้าแปลตรงตัวก็คือผู้บุกรุกนั่นเองผมไม่รู้หรอกนะว่าอะไรจะบุกรุกเราแต่ว่าเนื้อเรื่องคร่าวๆของเรื่องนี้เนี่ยเราเพิ่งจะซื้อบ้านใหม่นะครับทำงาน work from home เลยแต่ปรากฏว่าในบ้านใหม่ที่เราซื้อเนี่ยมันมีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้นเรามองเห็นสิ่งประหลาดแล้วก็ได้ยินเสียงแปลกๆนะครับผมว่ามันน่าจะมีบางอย่างเกี่ยวข้องกับ Intruder นี่แหละใครกันนะที่มาบุกรุกบ้านเราเอาเป็นว่าถ้าเกิดทุกคนพร้อมแล้วเรากดเริ่มเกมกันเลยดีกว่าไป วิน่าสนใจ อันนี้เหรอบ้านเราทำไมมันมืดจังเลยกดเริ่มนะครับ beginning ถ้าเกิดทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผม 6 โมงเย็นกับอีก2 นาทีหลังจากการทำงานนะครับเลิกงานได้2 นาทีเองนะ เพิ่งเลิกเลย ในที่สุดงานฉันก็เสร็จสักทีฉันจะลงไปข้างล่างแล้วก็หาอะไรกินกด spacebar เพื่อ get up แล้วก็กดคลิกซ้ายเพื่อ interact มีเอกสารเขียนเอาไว้ตรงด้านขวานี้นะครับเดี๋ยวลองเช็คดูกัน ไดอารี่ของผมเองในวันที่ 1 เดือนมีนาคมปี 2024 ในที่สุดฉันก็ได้ซื้อบ้านใหม่มันถูกมากๆเลยฉันโชคดีมากแล้วก็นายหน้าเนี่ยใจดีอีกต่างหากมันก็ไกลจากเมืองอยู่แหละแต่ก็ไม่ใช่ปัญหาเพราะว่าฉันทำงาน work from home นะครับต่อจากนี้ไป ยุคนี้อะไรเปลี่ยนทุกอย่างเปลี่ยนนะครับ <laughs> ละแวกบ้านเราเหรอเนี่ย มีข้างบ้านไหมมีเพื่อนหรือเปล่าเหมือนอยู่ในป่าเลยเขาให้ทำอะไรนะ ไม่มี objective นะครับเปิดไฟปิดไฟนี่ปิดงั้นเปิดเลย <laughs> โอ้มืดมาก อ้าวเปิดไม่ได้ เกิดอะไรขึ้นกับไฟของผมตรงนี้เป็นห้องน้ำนะครับเราต้องหาทางหนีทีไล่เอาไว้เราไม่รู้นะว่าอุ๊ยอะไรอ๋อบันไดเราไม่รู้นะครับว่าตรงนี้เนี่ยมันจะมีผู้บุกรุกมาเมื่อไหร่ ฝั่งนี้เป็นอ๋อที่ความสะอาดเก็บของใช้ทั่วไปประตูเปิดไม่ได้มีพิซซ่าอยู่ กดคลิกขวาเพื่อกิน ฉันควรที่จะปล่อยมันเอาไว้ในถังขยะโอเคกดอะไรนะ อ๋อกดตัว Q โอเคโอเคโอเคเขาไม่ได้สอนนะครับหรือมันสอนไปแล้วผมอ่านไม่ทันก็ไม่รู้กูจะปาไม่แม่นเลย ทิ้งเรียบร้อยต่อไปก็เอกสารตรงนี้ สิ่งที่ต้องทำนะครับก็คือจัดบ้านใหม่ มีคนโทรมาด้วยซื้อข้าวแล้วก็นมรวมถึงไปหาเพื่อนบ้านได้เลย ใครโทรมาฮัลโหลสวัสดีครับเราต้องคลิกเนาะ <laughs> เกมผี ใครจะมาถอนหายใจโอ้โห เรามี choice สอง choice นะครับว่าคุณคือใครและคุณต้องการอะไรผมว่าตอบ choice ไหนก็น่าจะเหมือนกัน นั่นไงวางสายเอาไว้ อย่าให้รู้นะว่าใครอุ้ย มีคนเคาะประตูนะครับ อันนี้อะไรอะ กด spacebar เพื่อ get up อ๋อดูทีวีผมทำอะไรได้เยอะเหมือนกันเลยเนี่ย โอ้โหพี่ <laughs> มองผมด้วยเนี่ยสวัสดีครับ คุณคือใคร อ๋อเป็นป้าแก่ๆนะครับสวัสดี
Hello. I heard that you moved into this house.
ฉันได้ยินมาว่าเธอเพิ่งย้ายบ้านมานะ
Welcome to our neighborhood.
ยินดีต้อนรับสู่ละแวกบ้านของเราใช่แล้วครับขอบคุณมากๆเลย
I'm very happy that this house is occupied again,
ฉันดีใจ มากเลยที่บ้านเนี้ย ในที่สุดก็ถูกบำรุงใหม่อีกครั้งหนึ่งหลังจากที่คนเก่าหายตัวไป
after the last owner went missing.
หมายความว่าไงคนเก่าหายตัวไป
Oh, you didn't know?
อ๋อเธอไม่รู้เหรอเนี่ยเขาหายตัว
He went missing after saying he kept hearing noises and weird things were happening inside the house.
ไปหลังจากที่ บอกว่า ได้ยินเสียงประหลาด แล้วก็สิ่งแปลกๆที่เขาเห็นที่เกิดขึ้นในบ้าน จริงเหรอครับ
He thought that the house was haunted or something.
เขาคิดว่าบ้านเนี่ยน่าจะถูกสิง หรือไม่ก็อะไร
I'm sure he was just joking.
แบบนั้นฉันมั่นใจว่าเขาก็แค่เล่นมุกเฉยๆแหละฮ่าฮ่า <laughs> เล่นมุกเล่นมุกซะด้วยว่าแต่ป้ามีเสียงคุ้นๆนะเหมือนแบบ หุ่นยนต์เลย AI
Anyways, welcome again.
ยังไงก็ตาม
Here's a gift for you.
ยินดีต้อนรับอีกครั้งหนึ่งนะนี่คือของขวัญของคุณลาก่อนขอบคุณครับเขาให้แจกันมา
Bye.
เอาไปวางไว้ที่โต๊ะกินข้าวดีกว่า ได้เลยอุ้ย มีบางอย่างแปลกๆเกิดขึ้นแล้วครับ เพราะว่าเราอยู่บ้านคนเดียวนะอย่าลืม ทำไมมันมีจาน3ใบได้ อ้าวแล้วเมื่อกี้ซับขึ้นว่าอะไร ไวมากโอ้โทษครับทุกคนโทษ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 มีใครอ่านทันอ่านไปก่อนเลยแต่เมื่อกี้ผมไม่ได้อ่านนะ ต่อไปคือซื้อนมกับข้าวใช่ไหมแล้วห้องในห้องอะไร ตรงนี้คือ กาลาดนะครับเป็นโรงรถของเราเอง ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษนะโอเคถ้างั้นก็เมื่อกี้เก็บอะไรได้
Nope.
อ๋อไม่มีโทษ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 ตอนนี้ผมว่าผมจะลองเล่นแบบเทคยาวดูนะครับไม่มีการตัดฉากแม้แต่ฉากเดียวคือทุกอย่าง <laughs> จะเจอจริงตกใจจริงแน่นอน ตอนนี้ตอน สองทุ่มครึ่ง ไปซื้ออาหาร จัดไป และนี่ก็คือไม่ใช่เซเว่นอีเลฟเว่นด้วยฉันควรที่จะโยนขยะทิ้งก่อน ถังขยะนี่มันน่าจะอยู่ข้างหลังเซเว่นนี่ ไอ้ขาเดิน <laughs> ไปหยิบมาจากไหนอะถุงเนี่ย ขาเดินมามันไม่มีนะออกจากบ้านอะอยู่ๆก็อยู่ในมือเราเขาให้เราเดินไปข้างหลังนะครับ ใครอะ สวัสดีครับพี่ อุ้ยมองด้วยอะ ขากลับนี่ถ้าพี่หายไปนะ ให้รู้ไว้ว่าเราไม่อยู่ที่นี่แล้วทิ้งขยะก่อน กดตัว Q อย่าให้รู้นะว่าหายตัวไปอะฮะอุ้ย
Hey man, you got some money?
<laughs> เก๊กหล่อซะด้วยเฮ้ยเพื่อนมีเงินไหมฉันหิวจังเลย
I'm hungry.
ถ้าไม่ให้เนี่ยจะฆ่าผมไหม ทุกคนว่าไง ใช่ไหมทุกคน คุยกับใครเนี่ยโอเคผมจะให้เงินไปนะครับเพราะว่าผมไม่รู้ว่าเขาจะดักตบหัวเราเมื่อไหร่
<sighs> Thanks.
โอ้ยขอบคุณมากเลย
You must be the new guy who moved into the haunted house, no?
นายน่าจะเป็น คนที่มาใหม่ ใช่ไหมที่อยู่ในบ้านผีสิงนั่นน่ะ นายรู้ได้ยังไง
This is a small town after all.
ก็นี่มันเมืองเล็กๆนี่นะ
But be careful and don't trust anyone.
แต่ ว่าระวังให้ ดีแล้วกันอย่า เชื่อใจใครทั้งนั้นแล้วก็
Also, don't believe in fairy tales.
อย่าเชื่อในนิทาน โอเคขอบคุณ
See you around.
เอาไว้เจอกันนะเพื่อน อย่าเชื่อในนิทานเหรอ โอ้ ถือว่า เนื้อเรื่องมาโอเคอยู่นะ ได้บรรยากาศเต็มที่มากเราเดินมาจริงๆนะครับเนี่ย ไม่ได้ขับรถมาเลยแต่อย่างใด ไปเข้ากันเลย สวัสดีครับโอเคฉันน่าจะหา นมแล้วก็ข้าวนะครับ ตู้ตรงนี้มันว่างไปหมดเลย และทุกอย่างก็เป็น 2D ไม่มีให้คลิกเลยอ่ะ ถามเจ้าของร้านได้ไหมสวัสดีครับลุง
Welcome. Let me know if you need anything.
ยินดีต้อนรับ ต้องการอะไรก็บอกได้นะข้าวกับนมอยู่ไหนครับ
Milk is on the shelf to my left.
นมเนี่ยอยู่ด้านซ้ายนะในชั้นด้าน ซ้าย
And the rice is on the shelf right opposite.
ข้าวก็อยู่ฝั่งตรงข้ามเลย
They are the only 3D ones, so it shouldn't be too hard to spot.
พวกมันเป็น 3D อยู่แค่นั้นแหละ <laughs> เพราะงั้นไม่น่ายากที่จะเจอ วิ break the fourth wall
Pick them up and throw them right in front of me on the counter.
หยิบขึ้นมา แล้วก็โยนใส่หน้าฉันซะ มันจะอยู่ตรงเคาน์เตอร์นี่แหละได้ครับโอ้ เขาบอกอยู่ด้านซ้ายของตัวเขาด้านซ้ายของตัวเขาก็คือฝั่งนี้ด้านซ้ายนี่ในชั้น โอ้นี่ไง แล้วก็ฝั่งตรงข้ามอุบ้าอย่างเซียน โยนใส่หน้ากดตัว Q 2 ที
You're done shopping?
ช้อปปิ้งเสร็จแล้วใช่ไหมใช่แล้วครับทั้งหมดมีแค่ นี้แหละโอเคถ้าอย่าง
Okay then.
นั้น
You're new on this neighborhood, right?
โอ้ว่าแต่ว่านายนี่มาใหม่ใช่ไหมใช่แล้วผมเพิ่งซื้อบ้านข่าวมันกระจายไปถึงไหนเนี่ย ทุกคนรู้จักเราหมดเลยนะครับ
Ah, I see. You bought that famous house.
อย่างนี้นี่เอง นายซื้อไอ้บ้านชื่อดังนั้นนี่
Don't be scared if you hear or see things, huh?
อย่ากลัวแล้วกันล่ะถ้าเกิดได้เห็นหรือได้ยินอะไรแปลกๆ ลุง
Here's your package.
ใครเขา ชวนคุยกันแบบนี้อันนี้ถุงของคุณเอาไว้มาอีกนะ
Come again.
ขอบคุณแต่ที่หลังไม่ต้อง ได้เวลากลับบ้านกันนะครับ สองทุ่มครึ่งนี่ถึงบ้านอยู่แหละ <laughs> ใช่ไหม มันไม่น่ามีอะไรผิดพลาดได้ เวลาเป็นงงไปละที่ป่า what ไม่ทำอะไรในป่า ถนนมันก็ตรงๆนี่หว่าอยู่ๆก็โผล่มาในป่า โอเคที่นี่ที่ไหนอะแล้วฉัน อยู่ที่ไหนฉันควรที่จะขยับต่อไปเรื่อยๆ ผมว่านะ เดินเดินอยู่เนี่ยไม่ซ้ายก็ขวานะครับถ้าไม่มีเสียงมันก็ต้องมีตัวอะไรพุ่งมาเหมือนกับไอ้คุณลุงคนไร้บ้านน่ะ ใช่ไหม ไม่แน่ใจอุ๊ยใครอะอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยวิ่งวิ่ง วิ่งเร็วกว่าเราได้ยังไง ตี 3:43 ตอนกลางคืน โดนจับมาที่ไหนแล้ว ยังไม่ค่อยตกใจใช่ไหมจนถึงตอนนี้ <laughs> ช่วยบอกทีก็แค่ฝันร้ายเฉยอุ๊ย ฝันร้ายอะไรเสียงดังขนาดนี้เสียงนั้นมาอะไรฉันควรที่จะไปเช็คมี Intruder ผู้บุกรุกบุกเข้ามาในบ้าน กด space bar เพื่อ get up นะครับ เขาบอกให้เราไปเช็คดูใช่ไหม โอเคกดเมาส์ขวาเพื่อใช้ได้เวลานอนต่อไม่ใช่ดิ <laughs> โอเคเราจะลงไปดูกันข้างล่างนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่เอ้าไม่ใช่ห้องนี้ อ๋อฝั่งนี้นะฝั่งนี้ มีคนอยู่ข้างล่างแน่นอนอ๋อปิดไฟฉายอ๋อโอเคเปิดปิดไฟฉายที่ขวานะครับ อุ้ยมีนะ อุ๊ยนั่นมันใครอ่ะฉันควรที่จะปิดไฟก่อนแล้วก็ไปลงรถไปเอาไอ้นี่จอบเสียมอยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนนี่ไง โอเคต่อไปจะโจมตีจากข้างหลัง โจมตีกดอะไรอะ เฮ้ยได้เลยจังหวะเนี้ยอย่าเพิ่งหันมา เออ <laughs> ได้ปะได้ปะหรือมันเก่งหรือมันเก่ง ตำรวจได้มาแล้วก็จับผู้บุกรุกนั่นดูเหมือนว่าจะเป็นเจ้าของร้านสะดวกซื้อเพื่อนบ้านแล้วก็นายหน้าก็เป็นส่วนหนึ่งในแผนการครั้งนี้เช่นกันพวกเขาเนี่ยจะทำให้บ้านเหมือนถูกสิงนะครับแล้วก็ซื้อมันในราคาถูกหลังจากนั้นก็ขายกลับไปในราคาที่แพงและสร้างกำไรจากมันพวกเขาทั้งหมดถูกจับและฉันก็ย้ายกลับไปอยู่ในตัวเมือง ที่นี่ไม่ปลอดภัยเลยนอกจากคนไร้บ้านแล้วเนี่ยที่เหลือนี่โอ้โหมีแต่คนไม่ดีอะเนี่ยก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกับเกม Intruder ผมว่านะจากที่อ่านข้อมูลเกริ่นมาแล้วเนี่ยเขาบอกเอาไว้ว่าเป็นเกมแรกที่เขาสร้างด้วยไม่เลวเลยนะมีทั้งเนื้อเรื่องความน่ากลัวสนุกใช้ได้เลยแต่ก็เป็นหักมุมอย่างหนึ่งนะครับที่แม้แต่เพื่อนบ้านเราที่มาเตือนเราก็เป็นคนไม่ดีเช่นเดียวกันแม้รอบนี้ตำรวจพึ่งพาได้เอาเป็นว่าถ้าเกิดทุกคนตกใจตรงไหนอะไรไงอย่าลืมคอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ